รอบรั้ว THAIRATH 105 สัปดาห์นี้พบกับกิจกรรมสำคัญของโรงเรียน THAIRATH 105 เชือกมวยวิทยา เริ่มด้วยพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายสัญญาเบ้าธรรมผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้จัดกิจกรรมพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคาร หนึ่งร้อย ปีกำพลวัชรพล โดยกิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้น้อมรำลึกในพระคุณครูที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้สอนให้นักเรียนเป็นคนดีมีระเบียบวินัยให้นักเรียนสามารถนำวิชาความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาไปใช้ในการดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพและมีความสุข ในช่วงบ่ายของวันเดียวกันนั้น โรงเรียน THAIRATH 105 เชือกมวยวิทยาได้จัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนในกิจกรรมการเลือกตั้งประธานคณะกรรมการสภานักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่ถูกต้อง ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้สมัครตำแหน่งประธานสภานักเรียนจำนวน สี่ พรรค และผลการลงคะแนนเลือกตั้งผลปรากฏว่าผู้ชนะการเลือกตั้งประธานนักเรียนได้แก่เด็กหญิงอภิชยาทองเจียวนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ผู้สมัครหมายเลข สี่ จากพรรคก้าวไกลไทยรัฐ และนี่ก็คือกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรั้วเขียวขาว THAIRATH 105 เชือกมวยวิทยาในสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ